ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มีโอกาสมาที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างๆนะครับวัดธาตุพนมครับข้างในจะมีอะไรบ้างก็จะเป็นการรีวิวนะครับอัปเดตให้ชม ครับตอนนี้ก็จะเดินข้ามนะครับ มาพื้นที่ทางเข้านะครับ องค์พระธาตุพนม ครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวจะพาไปชมครับ วันนี้มีโอกาสมานะครับ เดินผ่านมาเดี๋ยวจะเดินเข้าซุ้มประตูด้านหน้านะครับ นะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าซุ้มประตูด้านหน้านะครับ นี่ก็คือผมเดินเข้ามาแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นองค์พระธาตุพนมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของ พี่น้องนะครับ บรรยากาศข้างในนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ จุดแรกนะครับมาถึงก็ เป็นจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่หน้าองค์พระธาตุพนมนะครับ วันนี้ล่ำซำChannel ครับมีโอกาสมานะครับพื้นที่ ทำบุญครับอีกที่หนึ่งครับ แผนกล้องให้ท่านได้ชมนี่คือองค์พระธาตุพนมครับ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเดี๋ยวครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับของ พุทธศาสนิกชนนะครับ ญาติโยมมาทำบุญนะครับ ท่านใดที่เคยมาแล้วนะครับก็เป็นการรีวิวให้ชมนะครับท่านใดที่ไม่เคยมานะครับ มีโอกาสก็แวะมาครับมาทำบุญสักครั้งหนึ่ง ในพื้นที่ องค์พระธาตุพนม ครับช่วงนี้ก็จะมี แห่ผ้ารอบองค์พระธาตุนะครับ เป็นคลิปวิดีโอสาย บุญนะครับวันนี้มีโอกาสมาที่ พระธาตุพนม เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับของ พี่น้องชาวจังหวัดนครพนม และก็ของประเทศไทยครับเป็นจุดที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ของพระ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ บริเวณหน้าวัดนะครับ เดินออกมาจากวัดพระธาตุพนม นะครับ เดินออกมาก็มีถนนหลักข้างๆก็จะเป็นร้านค้านะครับ ขายบายสี ดอกไม้ธูปเทียนด้านนอกแล้วก็มีเสื้อของที่ระลึกครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชม บรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ผมเดินออกมาจากนะครับ หน้าวัดพระธาตุพนมนะครับ จอดรถอยู่ทางโน้นนะครับ ทางเข้า จะมี เสื้อ ของที่ระลึกจากธาตุพนม ครับเดี๋ยวจะพารีวิวให้ชมครับ เป็นคลิปวิดีโอ เชิงท่องเที่ยวครับสายทำบุญด้วยนะครับ มีของที่ระลึกของฝากนะครับ กระเป๋าสวยๆนะครับผ้าเสื้อผ้า นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ มาค้าขายอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนรถนะครับ ก็สามารถจอด ด้านข้างได้นะครับ พาเดินชม นะครับ ทางเข้านะครับเข้าได้ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับทางนี้ก็เป็นตัวอำเภอพระธาตุพนม รถทัวร์ก็มาจอดได้ครับนี่ครับ วิวยาวๆเลยนะครับ สามารถจะ มา ทำบุญได้นะครับนี่ก็คือ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม นะครับ นี่ครับ เมื่อเดินมาผ่านถนนด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ศูนย์อาหาร มีกาแฟ ร้านค้าด้านข้างนะครับพี่น้องมาเที่ยว สามารถเข้ามาจอดรถตรงนี้ได้นะครับตรงที่จอดรถ ตรงด้านข้างพระธาตุพนมนะครับ เมื่อท่านมาถึงก็ตรงนี้ก็จะเป็น ของที่ระลึก นะครับบรรยากาศ กระเป๋า นะครับหมวกเสื้อสวยๆครับ เป็นการรีวิวให้ชมนะครับท่านใดที่เข้ามาชมช่องนะครับมาทำบุญแล้วก็ได้มาเที่ยวเดิน ซื้อของนะครับ มีผ้า เสื้อผ้าสวยๆนะครับแต่ละร้านก็เลือกชม นะครับบรรยากาศ อำเภอธาตุพนมครับในช่วง ฤดูฝนครับเสื้อผ้าสวยๆครับด้านข้าง นะครับนี่ก็คือผ้าฝ้าย ผ้าสิ้นนะครับ เสื้อมอห้อม ผ้าถุงก็มีนะครับสวยๆนะครับ นี่ก็คือรีวิวให้ชมครับวันนี้ผมก็มาจอดรถตรงนี้นะครับ ด้านข้างครับ เมื่อท่านมาถึงก็ วิ่งรถมานะครับก่อนถึงองค์พระธาตุพนมก็จอดรถได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ครับช่วงท้ายก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องนะครับ ท่านใดที่เข้ามาก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับได้บุญกุศลร่วมกันนะครับ ถ้ามีโอกาสไปถ่ายทำที่ไหนนะครับ มีคลิปวิดีโอดีๆแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยว จุดชมวิวไหว้พระด้วยก็จะถ่ายทำให้ชมสำหรับวันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ